เรื่องของกระแสการปลุกการต่อต้านสำหรับรัฐบาลของทางพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีความกังวลไหมว่าอาจจะมีเรื่องของม็อบที่จะเข้ามากดดันการทำงานของฝ่ายรัฐบาลก้าวไกลครับ
คือผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ตามปกตินะ คือเขาบอกว่า อำนาจ และตำแหน่งเนี่ย มันมาซึ่งผลประโยชน์ <laughs> คือ คนที่มีอำนาจเดิมก็ต้องการจะรักษาอำนาจ
ครับ
หรือคนที่เกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากนโยบาย ครั้งนี้ก็อาจจะต้องมีส่วนหนึ่ง
ครับ
การ ที่จะออกมา วันนี้ต้องขอบคุณสื่อทุกแขนงเลยพอมีเรื่องอะไรก็ประชาชนก็ออกมาแล้ว ความเข้มแข็งประชาชนมีเยอะขึ้น จะมาสกัดยังไงอะไรยังไงแต่ว่าในเรื่อง เป็นประชาธิปไตยแล้วครับถ้าไม่ว่าฝ่ายไหนนะฮะเรา วันนี้เราอย่างพรรคประชาชาติเนี่ยก็มาสู้ในเส้นทางประชาธิปไตย แล้วเราเชื่อมั่นว่า ความเห็นต่างเป็นสิ่งที่ดี ความเห็นขัดแย้ง เพื่อเป้าหมายที่ไม่ตรงกันเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยที่มีมวลชน เขาก็ไม่อยากให้มวลชนเขาออกมา เขามวลชนเขาก็เนี่ยไอทีวีนะมวลชนของเขาเองออกมาบอกข่าวหมดเลยไหม
ครับ
คือวันนี้เมื่อความจริงปรากฏประชาชนครับเมื่อความจริงปรากฏเนี่ย ความชั่วร้ายจะหายไป รัฐบาลน่าจะเป็นรัฐบาลที่โปร่งใส นะประชุมสภาเราอาจจะต้องเปิดเผยนะคือเราเมื่อเราเอาเงินเดือนเอาภาษีอากรของประชาชนมาแล้วเราต้องเปิดเผย อย่าไปกลัวความจริง
ครับ
ครับ